ยกขึ้นมาพี่น้องจ๋าสุกแล้ว กล้วยของเราว้าว
เครือใหญ่มากเลยค่ะทุกคนค่ะ ว้าวสวยงามมากเลยค่ะ
ของเราสุกแล้วว้าว ว้าว
แล้ว กล้วยหอมทอง เป็นปีแรกพี่น้องจ้า ได้สี่หวี แต่ว่ากับกลุ่มคามิตรหวีใหญ่ๆ จะซีมให้เบิ่งพี่น้อง จะซีมให้เบิ่ง อร่อยมากเลยค่ะ เป็นตาสะอ่อนเนาะพี่น้อง แล้ว มันความดีไงพี่น้อง เบิ่งเบิ่งสองสี่หกแปดสิบ สิบสาม สิบสามลูก ปอกอีกจากลูกกันพี่น้อง ว้าว พวงแพมจะกินให้เบิ่งอีก ทั้งหอมทั้งหวาน ตัดเพื่อลงแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ใส่ถ่านหิน ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป